วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 เวลา 14:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะทูตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสด็จไปยัง Excel ลอนดอน กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทรงร่วมงาน World Travel Market 2022 หรือ WTM 2022 เป็นงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดในตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักร มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ผู้บริหารและพนักงานททท.เฝ้ารับเสด็จณคูหาประเทศไทย ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนไทยถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยกับอาหารไทย
อาหารไทย นี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ สำคัญที่สุด ในหลายๆซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยนอกจากอาหารก็มีดนตรีมีหนังมีอะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็ตามอาหารนี่ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีวัตถุดิบเยอะวัตถุดิบที่ ค่อนข้างจะแบบ healthy อ่ะ แล้วก็ไม่ทำให้อ้วนอาหารไทยมีหลายอย่างที่หลายหลายรสชาติ มีหลากหลายรสชาติที่ฝรั่งก็จะชอบไม่น่าเบื่อ แล้วก็อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ เพราะว่า วัตถุดิบต่างๆ หลายๆวัตถุดิบก็เป็นสมุนไพรใช่ไหม อย่างเช่นสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็เป็นสมุนไพรเป็น โดยมาก เรามีผลไม้ มีผักมีอะไรที่แล้วก็มีสมุนไพรที่ทำให้ดีกับสุขภาพแล้วก็ไม่อ้วนด้วย เช่นอย่างยำพวกยำพวกส้มตำอะไรเงี้ย แล้วก็ อาหารไทยตอนนี้ก็เรียกว่าดังมากในโลกว่า
ในโอกาสนี้ทรงสาธิตการทำอาหารและพระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมงานให้ได้ทดลองชิม ในเมนูข้าวยำดอกดาหลาออร์แกนิก ซึ่งเป็นอาหารทางภาคใต้และมีความเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวได้แก่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี งาน WTM 2022 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2565 ในปีนี้ประเทศไทยเข้าร่วมงานเป็นครั้งที่ 41 เพื่อส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม พร้อมมอบประสบการณ์การเดินทางที่มีความหมายและทรงคุณค่า Meaningful Travel Responsible and Sustainable Tourism มีผู้ประกอบการภาคเอกชนเข้าร่วมงานจำนวน 38 ราย ประกอบด้วยโรงแรมและรีสอร์ท บริษัทนำเที่ยวและสายการบิน เพื่อเผยแพร่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตามแนวคิด Amazing Thailand Amazing New Chapters พลิกโฉมประเทศไทยสู่ High Value and Sustainable Tourism พร้อมยกระดับภาพลักษณ์สู่การเป็น World Class Destination ภายหลังสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จากกลยุทธ์ทางการตลาดที่พึ่งพาตลาดในประเทศเป็นส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา มุ่งสู่การกลับมาเดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในตลาดต่างประเทศอีกครั้ง เน้นขายสินค้าการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบและยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวิถีชุมชน ศิลปะวัฒนธรรมและอาหารท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว ในการกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง เน้นสร้างประสบการณ์ทางการท่องเที่ยว เช่น 20 เส้นทางท่องเที่ยวโลคาร์บอน และการท่องเที่ยวเมืองรอง งาน WTM 2022 เปิดโอกาสให้หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจากทั่วโลก ได้นำเสนอขายสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวในฐานะผู้ขาย เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ตลอดจนจัดให้มีการพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวที่ไปร่วมงานในฐานะผู้ซื้อ แต่ละปีจะมีผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า 5,000 รายจาก 182 ประเทศ และมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 51,000 คน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร